ไป
ไปไอ้ลมบางละจัน
เฮ้ยอาจารย์อย่าวิ่งเร็วผมตามหลังอยู่ตามไม่ทันโอ้ย กระสุนเฉียวหู
5 ต่อ 5นะครับ
งงศพอ่ะ มันเด้งอ่ะ
ซ้ายมาซ้ายมา เฮ้ยโอ้โหเข้าหัวเลยโอ้โห กำลังยิงซ้ายอยู่ซ้ายมีตัวหนึ่งนะครับ
ซ้ายมาสองซ้ายมาสอง ซ้ายมาสองนะซ้ายสอง
อ่า
ไอ้เหี้ย หลุดเจย
ผมไม่
โดนเข้าหัวเลย
เรียบร้อย
ไม่เห็นซ้ายเลยทีไม่เห็นเล่นอยู่ไหนครับ
ซ้ายมีซ้ายห้าไปแล้ว
ในหอในหอในหอคุณช้างในหอหอซ้ายหอซ้าย
ขอซ้ายใช่ไหม
พี่ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
เอาตายแล้ว
หมด หมดไหม
ย้ายย้ายขวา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 